โอเคครับผมและนี่ก็จะอยู่ในช่วงเล่าเรื่อง SCP นะครับผมเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับหมอฟันนะครับถ้าใครเนี่ยที่กลัวหมอฟันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะเจอเรื่องราวของ SCP-5150 เข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้กลัวกว่าเดิมก็ได้นะเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ ไปดูกัน ชายคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านนะครับแต่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ปวดฟันขึ้นมาเพราะเขาเนี่ยมีฟันผุและเหงือกบวมที่ปล่อยไว้นานถึง5วันแล้วแต่เขาเนี่ยก็กลัวหมอฟันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือไม่อยากไปหาหมอฟันนะเอาง่ายๆเลยแต่วันนี้เนี่ยเขาต้องตัดสินใจว่า ต้องหาหมอฟันจริงๆแล้วโตขนาดนี้แล้วคงจะมากลัวแบบเด็กๆเนี่ยก็คงไม่ได้แล้วนะเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปหาหมอฟันใกล้ๆแถวบ้านเขาเนี่ยตรงไหน เขาเนี่ยเลยลองหาในเน็ตนะครับว่ามีคลินิกหมอฟันที่ไหนบ้างที่เปิดวันอาทิตย์ตอนกลางคืนเพราะเขาเนี่ยสะดวกช่วงเวลานั้นนั่นเองนะครับ หาอะไรไม่หาหาตอนกลางคืนวันอาทิตย์ด้วยนะ พอหาไปหามาเนี่ยก็ได้เจอกับคลินิกที่หนึ่งนะครับที่มีชื่อคลินิกว่าดร.เฮนดริกเปิดทุกวัน 24 ชั่วโมง เขาก็ไม่รอช้านะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมกับหาเบอร์ของคลินิกนั้นทันทีเลยและทำการนัดหมายกับพนักงานของคลินิกนะครับซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าลักษณะของพนักงานรับสายนะครับพูดจาแปลกๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมเขาเนี่ยใช้เวลาประมาณถึง20นาทีในการเดินทางไปคลินิกนั้นตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเวลาเกือบจะตี 2แล้วนะพอเขาเนี่ยเข้าไปในคลินิกนะครับก็ได้เจอกับแผนกต้อนรับที่มีท่าทางแปลกๆและพูดออกมาว่าขอดูฟันหน่อยสิ ชายคนนั้นเนี่ยก็แบบไม่ตอบอะไรนะครับได้แต่ก้มหน้าก้มตาแล้วก็เดินไปรอที่ห้องตรวจของหมอฟันนะครับชายคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยรอนานมากจนคิดว่าหมอเนี่ยหลับไปแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยคลินิกนี้เนี่ยมันโฆษณาเกินจริงนี่หว่าไม่เห็นมีหมอมาเลยคงให้รอยันเช้าเลยมั้ง ในขณะที่เขาเนี่ยบ่นไปบ่นมาไปเรื่อยๆนะครับอยู่ๆประตูของหมอก็ได้เปิดออกมา หมอเฮนดริกยิ้มด้วยท่าทางร่าเริงและบอกว่าท่าทางของคุณเนี่ยอาการจะหนักเอาเรื่องเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหมอเนี่ยจัดให้ ก่อนที่จะเข้าไปในห้องของหมอเนี่ยเขาได้ถามว่ามันจะไม่เจ็บใช่ไหมครับหมอก็ได้หัวเราะออกมานะครับแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พอเข้าไปในห้องของหมอเนี่ยหมอก็ทำการเอาแก๊สยาสลบเนี่ยใส่ให้กับเขานะครับทำให้เขาเนี่ยหลับไปโดยการที่ผ่าฟันโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แต่เมื่อเขาเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ เขาไม่ได้นอนอยู่ในคลินิก แต่เขา นอนอยู่ฟุตบาทริมทางด้านหน้าของคลินิกนั่นเอง ในมือของเขามีน้ำยาบ้วนปาก และเมื่อเขาตื่นในสภาพที่ตื่นตัวแล้ว เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างมาก เขาลองจับไปที่ใบหน้าของตัวเอง และคลำไปรอบๆปาก สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ทำให้เขาต้องน้ำตาไหลออกมา เพราะว่า ในปากของเขานั้นเต็มไปด้วยฟันที่มีจำนวนเยอะมาก เยอะจนกระทั่งว่าลิ้นของเขาไม่สามารถขยับได้เลยด้วยซ้ำ เขาพูดกับตัวเองว่าอะไรวะเนี่ย จะมาถอนฟันซี่เดียวทำไมอยู่ๆมีฟันเพิ่มมาขนาดนี้ SCP-5150 เนี่ยมันเป็นสำนักงานทันตกรรมที่ตั้งอยู่นอกเขตเมืองของอินเดียนะครับ มันจะมีชื่อเมืองว่านาโพลิส รัฐอินเดียนะครับผม SCP-5150 เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 140 ตารางเมตร โดยในอาคารเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 115 ตารางเมตรนะครับ ลักษณะโดดเด่นภายนอกของ SCP-5150 เนี่ยเขาบอกว่ามันคือจะมีป้ายไฟทางเข้าเนี่ย โดยด้านหน้าของอาคารเนี่ยจะมีคำว่าดร.จอห์น แฮนดิกนั่นเองนะครับ ส่วนภายในของ SCP-5150 เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 6 ห้องนะครับผม และจะมีสิ่งแปลกประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์เนี่ย เช่น SCP-5150-1 -2 และ-3 อาศัยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ โดย SCP-5150-1 เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ในแผนกต้อนรับใน SCP-5150 นั่นเองนะครับ ลักษณะทางกายภาพของ SCP-5150-1 เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์เนี่ยแหละ ยกเว้นช่องปากของมันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ากระดูกขากรรไกรบนและล่างของ SCP-5150-1 เนี่ยจะมีรูปร่างผิดปกติ มันเนี่ยจะไม่มีฟันนะครับ แต่จะมีเขี้ยวอยู่แค่ซี่เดียว และเหงือกของมันเนี่ยก็จะมีเลือดไหลออกอยู่ตลอดเวลา SCP-5150-1 เนี่ยจะแสดงอาการแปลกๆออกมานะครับ เมื่อได้ฟันของมนุษย์ มันเนี่ยจะดีใจจนมือสั่นเลย มันจะเอาฟันของมนุษย์เนี่ยที่ได้มาเนี่ยนะ จะสอดเข้าไปในปากของมันเอง และจะทำให้มันเนี่ยรู้สึกดีและฟินแบบสุดๆ แล้วประเด็นคือเวลาเข้าไปใน SCP-5150 เนี่ยหรือทันตกรรมไอตัวนั้นนะสิ่งแรกที่จะเจอเลยเนี่ยคือ SCP-5150-1 ที่เป็นแผนกต้อนรับนั่นเองนะครับ โอ้โห แค่เจอตัวแรกมาก็อยากจะกลับบ้านแล้วนะมาดูตัวที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับ มันคือ SCP-5150-2 นั่นเองนะครับ ไอตัว SCP-5150-2 เนี่ยจะเป็นตัวที่มีลักษณะคล้ายๆกับมนุษย์เช่นกันนะครับผม มันเนี่ยจะอยู่ด้วยกันแบบหลายตัวเลยนะ และมันเนี่ยจะอาศัยอยู่ทั่ว SCP-5150 เลย โดยมันเนี่ยจะเหมือนกับพวกที่แบบหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเจอคนที่ทำท่าทางขัดขืนเนี่ย มันจะเดินเข้าหาคนนั้น และจะจับตัวคนนั้นไว้ และลากไปที่ห้องทำฟันนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะเอาสายรัดเนี่ย รัดตัวคนนั้นไว้เพื่อไม่ให้ขยับและไม่ให้หนีไปไหนได้นั่นเองนะแต่มันเนี่ยจะไม่จบแค่นั้นนะครับมันเนี่ยจะจับอ้าปากนะครับแล้วก็แบบจะใช้อุปกรณ์ที่แบบว่ากึงปากไว้ให้แบบหุบปากไม่ได้นั่นเองนะครับคือแบบว่าให้อ้าปากอยู่ตลอดเวลานั่นแหละพอมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยก็จะหมดหน้าที่ของ SCP-5150-2 ละและจะส่งต่อให้ตัวสุดท้ายนั่นก็คือดร.จอห์นหรือ SCP-5150-3 นั่นเอง ไอตัวนี้เนี่ยตัวตึงที่สุดเลยหรือเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าของทุกตัวนั่นเองนะครับหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือมันเนี่ยจะนั่งรอในห้องทำฟันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำการใส่ฟันลงไปในช่องปากของมนุษย์ที่หลงเข้าไปในนั้นนะการกระทำของมันเนี่ยจะแตกต่างกันไปถ้าไม่ขัดขืนตั้งแต่แรกเลยนะยอมแบบดีๆเนี่ยมันจะใช้ยาสลบแล้วก็ค่อยๆใส่ฟันเข้าไปแต่ถ้าดื้อนักแล้วก็นะจัดหนักกันเลยทีเดียวเชียวเรียกได้ว่ายัดฟันเข้าไปทั้งๆที่ยังมีสติอยู่นั่นเองนะครับโคตรจิตเลยไอ้บ้าเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้นะว่ามันเนี่ยไปเอาฟันมาจากไหนเยอะแยะนะเพราะเหยื่อทุกคนที่เข้าไปใน SCP-5150 เนี่ยโดนเพิ่มฟันกันหมดเลยไม่เคยมีการแบบออกมาแล้วแบบว่าโดนถอนฟันเลยสักคนนะครับและเมื่อการผ่าตัดยัดฟันเข้าไปเสร็จสิ้นเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์จอห์นเนี่ยมันจะทำสีหน้าแบบรู้สึกฟินแบบมากๆเวลาที่เห็นเหยื่อเนี่ยมีฟันเยอะแยะเต็มปากเลยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเอาน้ำยาบ้วนปากกับยาสีฟันใส่ไว้ให้ในถุงใสๆให้กับเหยื่อนะครับอารมณ์แบบอ่ะเอาไปรักษาช่องปากกันด้วยนะแล้วถ้าไม่รับไว้เนี่ยนะมันก็จะ ไม่ให้ออกไปจาก SCP-5150 นะครับคือเอาง่ายๆอ่ะบังคับต้องเอาไปด้วยถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องออก ทีนี้เนี่ยเราย้อนไปดูในวันที่ 9 ปี 2023 กันบ้างดีกว่านะครับเป็นช่วงที่องค์กร SCP เนี่ยจับตามองเจ้า SCP-5150 และใช้เหยื่อล่อและแน่นอนนะครับว่าเหยื่อล่อเนี่ยก็คือไม่พ้น นักโทษคลาส D อีกแล้วนะครับนักโทษคลาส D คนนี้เนี่ยจะมีรหัสเป็น D-457142 นะครับผมเขาเนี่ยโดนส่งมาให้สังเกตการ SCP-5150 แบบไม่ได้เต็มใจเลยอะนะโดยอุปกรณ์ที่ติดตัวมาด้วยเนี่ยก็จะมีกล้องขนาดเล็กนะครับติดกลางลำตัวและก็ไมโครโฟนที่ติดไว้ตรงหูคือแบบไม่คิดจะทำให้มันลับหน่อยเลยยังไงเนี่ยนี่มาสังเกตการหรือว่ามาถ่ายรายการครับเนี่ยและสิ่งสุดท้ายที่เขาเนี่ยให้พกไว้นะครับผมกับนักโทษคลาส D เนี่ยเป็นของที่สำคัญมาก นั่นก็คือ ช็อกโกแลตแท่ง จ้ะ คนที่อยู่เบื้องหลังการสังเกตการของ SCP ตัวนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับโดยจะมีชื่อว่าบ๊อบบี้มาคัสและแอนดรูที่คอยฟังเสียงและดูภาพอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเมื่อนักโทษคลาส D เนี่ยเดินไปถึงหน้าประตูนะครับเขาก็แบบลังเลว่า จะเข้าดีไหมเนี่ย และก็ได้ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าผมเนี่ยต้องเข้าไปในนั้น เจ้าหน้าที่แอนดรูก็บอกว่าเอ้ยอย่าคิดมากนะแค่หมอฟันเข้าไปเหอะ เมื่อนักโทษเนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็จะได้มีเสียงกริ่งดังขึ้นมา และเมื่อประตูเนี่ยปิดลงนะครับ เขาเนี่ยก็รู้สึกลังเล เลยคิดว่าออกมาตั้งหลักก่อนดีกว่าวะ แต่มันเนี่ยไม่สามารถทำได้ เพราะประตูเนี่ยถูกล็อกไปแล้วนั่นเอง เขาโวยวายบอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยเขาหน่อย แต่แอนดรูเนี่ยบอกว่าเอ้ยนิ่งๆเงียบๆหน่อยอย่าโวยวายดิเดี๋ยวไม่เนียน ซึ่งมันก็ไม่เนียนตั้งแต่ไอ้กล้องกับไมโครโฟนแล้วปะ และสุดท้ายก็นั่นแหละครับนักโทษคลาสดีเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องแบบยอมรับชะตากรรมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นั่นเอง เมื่อเขาเนี่ยเดินเข้าไปนะครับ กล้องก็ได้ถ่ายตามไปด้วยนะ สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือไอ้ส่วนบริเวณที่ต้องนั่งรอนะครับ จะมีเก้าอี้อยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน แล้วก็จะมีของเล่นเนี่ยวางไว้ บวกกับพวกหนังสือทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมองไปด้านข้างๆเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆ ที่มีพนักงานต้อนรับรออยู่ แต่สิ่งที่แปลกๆเนี่ยจะได้เริ่มขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นเนี่ยกล้องที่จับภาพพนักงานต้อนรับเนี่ยอยู่ๆก็เกิดอาการกระตุกแบบไม่มีสาเหตุ ทันใดนั้นพนักงานต้อนรับคนนั้นก็ได้ทักทายเหยื่อ และถามว่าต้องการใช้บริการอะไรเหรอคะ นักโทษคลาสดีคนนั้นก็บอกว่ามาถอนฟันครับ พนักงานต้อนรับคนนั้นเนี่ยก็ได้ยื่นกระดาษบางอย่างมาให้บอกให้เขาเนี่ยเซ็นชื่อและให้นั่งรอหมอตรงนั้น แต่ก่อนจะไปนั่งรอเนี่ย ขอดูอะไรหน่อยสิ ทำให้นักโทษเนี่ยถึงกับงงนะครับ ว่าพนักงานคนนี้เนี่ยเขาจะขอดูอะไร เลยถามว่าจะมาขอดูอะไรผมครับเนี่ย พนักงานต้อนรับก็บอกว่า ฟันของคุณไง ฉันเนี่ยอยากเห็นฟันของคุณมากเลย ได้ไหมคะ นักโทษคนนั้นก็ถามกลับไปว่าทำไมต้องมาดูฟันของผมด้วยอะ พนักงานต้อนรับก็ตอบไปแบบคนหวังดีอะนะว่า อ๋อ ก็จะดูอาการเบื้องต้นให้อะค่ะ ก่อนที่จะไปเจอหมอ นักโทษคนนั้นก็เลยอ้าปากออกมา พนักงานต้อนรับคว้าหน้าของเขาเข้ามาใกล้ๆอย่างไว และพูดออกมาอย่างเย็นชาว่าฟันของคุณเนี่ยสวยจังเลยนะ หลังจากที่พูดจบไม่รอช้า เธอหยิบครีมขึ้นมาแล้วก็งัดฟันเขาออกมา นักโทษคนนั้นทั้งตกใจทั้งกลัว เขาเดินถอยหลังออกมา วิ่งหาทิชชู่เพื่อมาซับเลือดที่ไหลออกมาจากปากของเขา ในช่วงเวลาที่เขากำลังวิ่งหาทิชชู่และเช็ดปาก พนักงานต้อนรับคนนั้น เธอมองไปที่ฟันของเขา แล้วก็เปิดแมสออกมา หลังจากนั้นพนักงานต้อนรับคนนั้น เธอเอาฟันของนักโทษคลาสดีใส่เข้าไปในเหงือกของเธอ พร้อมกับทำสีหน้าที่พอใจอย่างมาก ทำให้นักโทษคนนั้นคิดว่าตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ที่นี่มันบ้าไปแล้ว ขณะที่เขาเนี่ยยังไม่ทันได้หายกลัว แต่พนักงานทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และก็พูดออกมาว่า เชิญไปที่ห้อง3ค่ะ คุณหมอกำลังรออยู่ ใจคอตอนนี้เนี่ยเป็นใครใครก็คงไม่อยากจะเดินเข้าไปหรอกนะ แต่นั่นแหละครับ ออกก็ไม่ได้ โดนบังคับแบบเต็มๆซึ่งนักโทษเพิ่งโดนทำอะไรแปลกๆไปเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปอะนะแต่3คนที่รออยู่เบื้องหลังบังคับให้เขาเนี่ยเข้าไป มันเลยทำให้นักโทษคลาสดีเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินเข้าไปในนั้นเท่านั้น ช่วงที่เขาเดินเข้าไปในทางโถงทางเดินเนี่ยก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วเหมือนคนโรคจิตเลยก็ว่าได้ พอเดินเข้าไปเรื่อยๆก็ได้เจอกับห้องห้องหนึ่งที่มีประตูเขียนว่า จอห์นแฮนดริกแต่พอเปิดประตูเข้าไปในนั้นข้างในนั้นไม่มีใครเลย นักโทษคลาสดีเลยแจ้งไปกับทางเจ้าหน้าที่ว่าจะให้เขาทำยังไงต่อพวกเจ้าหน้าที่ก็บอกให้เขาเนี่ยตามหาเอกสารสำคัญอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือข้อมูลอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้และสามารถเปิดเผยความลับของที่นี่ได้ นักโทษคลาสดีคนนี้ก็พยายามหาทั้งตามโต๊ะตามชั้นวางเก้าอี้ทุกที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยมันว่างเปล่า พอเขาลองกำลังหาอยู่ อยู่ดีๆก็มีบางคนเข้ามาในห้องซึ่งมันก็คือ SCP 5051-2 มันบอกให้นักโทษคลาสดีคนนั้นเดินเข้าไปอีกห้องนึงเพราะหมอรอเขาอยู่คราวนี้นักโทษไม่มีทางให้หนีแล้วแต่ว่าเขาได้ยินมาว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยให้หยิบช็อกโกแลตแท่งขึ้นออกมา พอเขาเนี่ยหยิบช็อกโกแลตออกมาเท่านั้นแหละทำให้ SCP 5051-2 สั่นกลัว และเรียกพวกพ้องของมันเนี่ยออกมาเพิ่มอีก ตอนนี้นักโทษคลาสดีจนมุมแล้วเขาคิดอะไรไม่ออกในมือของเขามีเพียงแค่ช็อกโกแลตเขาเลยเลือกที่จะปามันออกไปใส่พวกมันโดยตอนที่เขาปาออกไปนั้นได้โดนไปตัวหนึ่งเต็มๆหน้า พอมันเนี่ยโดนช็อกโกแลตทำให้ฟันของมันร่วงจนหมดปากและสลบไปแต่มันไม่จบง่ายๆเพราะยังมีเหลืออีก2ตัวนักโทษคลาสดีก็ไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วด้วยมันเลยเดินเข้าไปหาเขาใกล้ๆสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือมันได้จับคอของเขาและอีกตัวหนึ่งมันได้กัดแขนของเขาไว้และลากไปยังห้องของหมอส่วนเจ้าหน้าที่ที่รออยู่ข้างนอกก็ฟังเสียงนะ แต่ ไม่ช่วยสักทีไอ้พวกที่โรคจิตที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นี่แหละตอนนี้อาการของนักโทษคลาสดีเนี่ยอยู่ขั้นที่เรียกได้ว่ากลัวอย่างมากกลัวแบบสุดขีดเพราะเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรอีกสัญชาตญาณของเขาบอกว่าเขาต้องเจออะไรกับที่มันเนี่ยต้องทรมานมากแน่ๆจำได้ไหมครับที่บอกว่าถ้าใครยอมดีๆเนี่ยมันก็จะมาจับแบบยัดฟันแบบว่า เบาๆง่ายๆและให้จบแต่เคสนี้เนี่ยนักโทษคลาสดีทำให้ SCP 5051-2 เนี่ย ดับไปตัวหนึ่ง เลยทำให้อีก2ตัวเนี่ยโกรธและพูดว่าระหว่างที่หมอมาเนี่ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวถอนฟันให้มันไม่รอช้านะครับมันเนี่ยงัดฟันของเขาออกมาทั้งหมด3ซี่ทั้งฟันกรามเขี้ยวและอื่นๆอีก 3-4 ซี่ โดยไม่ได้ใช้ยาชา มันกำลังจะงัดฟันเขาออกอีกแต่และประตูก็ได้เปิดออกมา คนที่อยู่ด้านหลังนั่นก็คือดร.จอห์น ด้วยสีหน้าท่าทางที่โกรธจัดและบอกว่า ออกไปซะพวกแก พอไอ้สองตัวนั้นออกไปดร.จอห์นก็หัวเราะและพูดว่า พวกมันเนี่ยทำรุนแรงเหลือเกินนะเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะผมเนี่ยรู้ว่ามันเนี่ยอาจจะน่ากลัวแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเพิ่งเริ่มต้นดร.จอห์นเห็นว่านักโทษคลาสดีเนี่ยมีกล้องติดมาด้วยนะครับเขาเนี่ยได้ดึงมันออกมาและพูดว่าบันทึกภาพไว้ด้วยเหรอเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะไอ้หนุ่มมันผิดกฎหมายนะครับที่จะมาเปิดเผยความลับกันแบบนี้เนี่ยแต่ช่างมันเถอะผมไม่อยากเอาเรื่องมันไร้สาระน่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าไหม ไหนดูซิฟันของคุณเนี่ยมันถึงไหนแล้ว เริ่มจะแย่แล้วสิเอาละผมเนี่ยจะจัดการให้นะ ดร.จอห์นทำการหยิบอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาและเริ่มจากการที่งัดปากเขาและใช้อุปกรณ์ที่ทำให้อ้าปากค้างไว้หลังจากนั้นมันเริ่มค่อยๆถอนฟันออกทีละซี่ทีละซี่ และใช้อุปกรณ์หลากหลายเพื่อเอาฟันเนี่ยออกหมด แต่สิ่งที่น่าสยดสยองกว่านั้นก็คือ มันได้ใช้อุปกรณ์ที่คล้ายกับสว่านขนาดเล็ก เจาะเข้าไปที่เหงือกทำอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆจนแผลเต็มเหงือกและทะลุแก้ม การทรมานนี้กินเวลาไปถึง15นาที ดร.จอห์นพูดว่าไม่ต้องห่วงไม่เจ็บหรอกผมใช้ยาชาอย่างดีหลายเข็มฉีดให้กับคุณแล้ว แต่ไม่เลยเขาแค่เสียบไว้ที่มือเฉยๆด้วยความรู้สึกทั้งหมดเขาได้รับรู้ทั้งหมดยาชาไม่ได้ไปเข้าไปในร่างกายของนักโทษคลาสดีเลยด้วยซ้ำ ความเจ็บปวดนี้กินเวลาของเขาเนี่ยไปถึง2ชั่วโมง ดร.จอห์นพูดว่า โอเคละ ฟันและเหงือกของคุณเนี่ย สะอาดแล้วนะ ทำความสะอาดให้หมดแล้ว ตอนนี้เนี่ย ดูดีมากเลยแต่ว่านะคุณน่ะไม่รีบใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวทำอะไรให้อีกนิดหน่อยละกัน แต่ว่านะ ขอขยับกล้องออกไปทางอื่นก่อนละกันเพราะมาเนี่ยได้ถ่ายตอนที่ผมเนี่ยถอนฟันให้คุณเนี่ยไปแล้วล่ะ หลังจากนี้ ผมไม่อนุญาตให้บันทึกภาพแล้วนะครับเลยทำให้เจ้าหน้าที่ทั้ง3เนี่ยไม่ได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นมันคือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยอยากรู้ที่สุดเพราะปริศนาที่ฟันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ได้เป็นเพียงแค่ความลับต่อไปโดยมันเนี่ยได้ทำการเพิ่มฟันให้กับนักโทษคนนั้นและใช้เวลาอยู่ประมาณถึง20นาที หลังจากนั้นมันก็คืนกล้องให้กับนักโทษคลาสดีและให้ถุงใส่ที่ใส่น้ำยาบ้วนปากและยาสีฟันไปพร้อมกับเชิญให้ออกไปได้แล้ว ทำให้นักโทษคลาส D เนี่ยได้ออกจาก SCP-5150 ได้สักที ในสภาพที่หน้าซีดปากสั่น มีเลือดเลอะเสื้อและกล้องเนี่ยเต็มไปหมด พร้อมกับฟันจำนวนมากในช่องปากของเขา เยอะจนกระทั่งว่าเขาเนี่ยพูดอะไรไม่ได้แล้ว เพราะลิ้นของเขาเนี่ยติดอยู่ข้างใน พวกเจ้าหน้าที่ก็ได้เพียงแค่พาเขาเนี่ยไปที่ห้องพยาบาลในองค์กร SCP ในไซต์ 334 และทำการฉีดยาชา และถอนฟันของเขาที่เป็นส่วนเกินออกมาให้ สุดท้ายเขาได้ทำสิ่งที่แย่ที่สุดนั่นก็คือ ได้ทำการลบความทรงจำของนักโทษคลาส D คนนั้นไป จบการบันทึก และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ SCP-5150 เรียกได้ว่าเป็น SCP ที่น่าขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับ และเป็น SCP ตัวใหม่ซะด้วยสิ เพราะมันเนี่ยเพิ่งถูกเขียนขึ้นในปี 2023 นั่นเองนะครับ ถ้าไม่อยากจะไปถอนฟันกันก็อย่าลืมดูแลช่องปากกันให้ดีนะครับ แปรงฟันตอนเช้าและก่อนนอนเป็นประจำ แล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อน สวัสดีครับ